คลิปนี้พาทุกคนมาดู ที่เขาได้ฉายาเขาเรียกว่า ต้นไม้ยักษ์ใช่ไหมต้นไม้ยักษ์
ต้นจามจุรี
ต้นจามจุรี นี่ทุกคนนี่
ใหญ่มาก
จังหวัดกาญจนบุรีครับ ต้นจามจุรียักษ์นี่ทุกคน มีทางเข้าด้วย นี่พามาชม โอ้ร่มเย็นดีนะข้างในนี้นะ นี่มากับทีมงานครับ ว้าวอุ้ยในนี้บรรยากาศดีว่ะปอน ดูดิบรรยากาศดีมากเลยอะ
มีผีเสื้อด้วย
ฮะ
มีผีเสื้อ
โอ้ร่มเย็นนะเนี่ย น่ามีเปลแขวนนะนอนนะสบายเลยนะ ทีมงานถ่ายรูปนะทุกคน เราถ่ายไว้เยอะนะ นี่พาทุกคนมาชมบรรยากาศกัน พาเดินมาด้านนี้ ดูทุกคนดูดิ ร่มเย็นมาก โอ้นี่เขาจะมีสะพานให้เดินอย่างนี้ทุกคนนี่ ไปเขาเขียนมาได้ห้ามกระโดดบนพื้นไม้ ว้าว นี่ก็จะมีสะพานเป็นสะพานเดินให้อย่างนี้ทุกคน นี่จะมีสะพานให้เดินรอบโคนมันต้นไม้มันนี่ทุกคนนี่ นี่เขาก็จะมีสะพานให้เดินนี้นะ มาแต่เดินถ่ายไม่ได้มองพื้นนะตกพลุบลงไปนี้นะ โอ้ฮาเลย นี่โคนต้นมันทุกคน นี่เขาก็จะมีสะพานเขาจะทำสะพานให้เดินรอบๆเนี่ยทุกคนเดินรอบต้นตลอดเลยเนี่ยทุกคน อุ้ยบรรยากาศดีอะ ไปงั้นก็เดินถ่ายรูปไปรอบๆนี้แล้วกัน โอ้เขียวขจีดีอะ โอ้ต้นใหญ่มากเลยปอนดูนะ ฮะ ใช่ต้องอยู่มุมนั้นแหละ นี่เดินดูบรรยากาศก่อน เดินดูบรรยากาศรอบๆกัน โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย ตรงนี้เป็นคลองน้ำเลยนะแต่มันไม่มีน้ำไงใช่ปะ น้ำแห้งหมดแล้วนะดูดิ ลงมาดูคลองน้ำน้ำแห้งหมดเลย เนี่ยซูมไงซูมขยายอย่างเงี้ยเหรอนี่โอเค โอ้มันไม่คลองไม่มีน้ำแล้วอะ นี่พาทุกคนดูบรรยากาศรอบๆต้นไม้ยักษ์นะ เราเรียกว่าต้นจามจุรียักษ์นะครับอยู่ที่กาญจนบุรีนะทุกคน อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีทุกคนวันนี้นักท่องเที่ยว ก็มีมาบ้างนะครับ แสงอาจจะไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ โอ้ต้นใหญ่มากเลยดูนะดูโคนต้นมันดิ ต้นใหญ่มาก ไม่เห็นมีประวัติเลยปอนประวัติอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ ไปดูประวัตินะว่าอายุมันเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยว่ากี่ปีอะไรเงี้ยนะ ให้ FC ไป search ใน Google เอาแล้วกัน <laughs> หาข้อมูลเองมั้ง อันนี้พามาชมก่อน โอ้ยเนี่ยมุมนี้ก็สวยเนี่ยมันจะเลื้อยลงไปข้างล่างเนี่ย ว้าว unseen นะ unseen มาก โอ้ดูดิเนี่ยบรรยากาศตรงเนี้ยกิ่งมันจะยื่นออกมาอย่างนี้นะ ดูทุกคนดู ว้าว บรรยากาศดีทุกคน โอ้ยลมเย็นนะ โอ้โหแล้วดูรากมันดิเดี๋ยวดูรากมันได้ปะ เขาบอกอะไรห้ามอะไรนะห้ามเหยียบรากมันเหรอ เขาให้ลงไปปะเขาไม่ให้ลงไปไม่ใช่เหรอ เขาไม่ให้ลงไปนะ เขาไม่ให้ลงไปเดินนะ ทีมงานทำไมอ่ะ ถ่ายเพื่อนนะ
หมา
<laughs> แหมนอนสบายใจไงนะ เดี๋ยวเขาถ่ายรูปอยู่ทุกคน ไป เนี่ยมุมยอดฮิตเนี่ยมาถ่ายมุมเนี่ย เนี่ยมุมยอดฮิตเลยเนี่ยนี่มุมนี้ทุกคนมุมยอดฮิต มุมถ่ายรูปครับทุกคน เนี่ยป้ามายืนตรงนี้ดิมุมถ่ายตรงเนี้ย มุมยอดฮิต ว้าวสวยสวยสวย นี่ทุกคนได้เห็นบรรยากาศครับ เขียวขจีสวยงามมาก แต่มันแบบมันร่มเย็นมากเลยนะ เนี่ยมุมนี้ก็สวยเนี่ยมุมเนี้ยเนี่ยเขาก็ยืนถ่ายรูปกันเยอะเนี่ย ว้าวสวยงามทุกคน ใครมีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับ ต้นจามจุรียักษ์กาญจนบุรีทุกคน ด้านนู้นเป็นอะไรอะปอม ด้านนู้นมีอะไรหรอโอ้ยตรงนี้กิ่งมันจับได้เลยอะ ฮะ ฝั่งนู้นเป็นอะไรอะไม่มีแล้วมั้งหมดแล้วมั้งนะ ฝั่งนู้นขายของนะห้องน้ำ หมดแล้วนะไม่มีแล้วมั้ง อ่ะ พอยังถ่ายรูปพอยัง
ยังไม่ได้ถ่าย
อ้าว จะถ่ายรูปก่อนใช่ไหมเอาไปเดี๋ยวกลับไปถ่ายรูปก่อน ไปทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีใครมีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับ ต้นจามจุรียักษ์ครับจังหวัดกาญจนบุรี เดี๋ยวไปก่อนทุกคน เดี๋ยวตามไปคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนเดี๋ยวตามไปนะครับ คลิปนี้ไปก่อนทุกคนโชคดีครับ